ใช่ได้
เรื่องเนาะ
ครับ
ชื่อเรื่องความสัมพันธ์เชิงสนับสนุนอันนี้อันนี้โดยคำนี้ก่อนนะครับคือคือไปดูในวัตถุประสงค์เนี่ยไอ้คำว่าเชิงสนับสนุนมันหายไปแต่แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับเชิงสนับสนุนนะคือคำว่าสัมพันธ์เฉยๆเนี่ยโอเคเพราะว่าวัตถุประสงค์ที่สามบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างฌานและวิปัสสนาเพื่อการบรรลุธรรมนะครับ ทีนี้เนี่ย ประเด็นก็คือ เวลาเราศึกษาวิปัสสนาตรงนี้เนี่ยนะครับฌานและวิปัสสนาเนี่ยนะครับเราบอกว่าความสัมพันธ์กันเนี่ยประเด็นคือว่าเราเรากำลังจะทำอะไรจะไปดูจะไปวิเคราะห์จะไปมานำเสนอข้อมูลที่มีอยู่แล้วหรือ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 ลักษณะอย่างไหนหรือหรือจะให้เกิดอะไรใหม่เงี้ยมันมันมันถูกตั้งคำถามแบบนี้ครับคือคือไปดูเฉยๆว่า มันมันหรือไปตั้งคำถามว่ามันสัมพันธ์จริงหรือเปล่าหรือมันสัมพันธ์อยู่แล้วไปดูว่าแค่มันมันสัมพันธ์กันอย่างไรเฉยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคือเวลาเราเราเราตั้งคำคำถามของของเรื่องนี้นะครับอยากให้อยากให้ให้ให้ชัดเรื่องนี้ก่อนว่า เอ่อเราจะได้อะไรใหม่จากจากเรื่องนี้นะครับหรือไปบอกแค่ว่าโอเคมันสัมพันธ์กันอย่างไรแล้วแล้วก็จบนะครับอันนี้อันนี้ฝากในเชิงในเชิงชื่อเรื่องก่อนนะครับ ทีนี้มาดูตัววัตถุประสงค์เอ่อ วัตถุประสงค์เนี่ยโอเคไปศึกษาคำ ที่ตกลงฌานกับวิปัสสนา ฌานกับวิปัสสนาเนาะก็คือไปดูฌานก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ไปดูวิปัสสนาก็เหมือนเราเราเสียพื้นที่สองพื้นที่ก็คือไปดูสองตัวเสร็จแล้วก็ไปดูหาความสัมพันธ์กัน นะครับว่ามันมันสัมพันธ์แบบไหนยังไง นะครับแล้วก็ ทีนี้เอ่อในในรายละเอียดเนี่ย ประเด็นนี้คือถ้าถ้าพูดถึงสัมพันธ์ผมผมผมเข้าใจว่าถ้าเป็นทฤษฎีทั่วไปมันจะมีแนวคิดเรื่องเรื่องคำว่าสัมพันธ์คือคืออะไรเป็นฐานของอะไรหรือว่ามันมันมีเขาเรียกว่าอะไร น่าจะมีแนวคิดเรื่องนี้อยู่นะครับเรื่องเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะครับยังยังก่อนมันมีคำหนึ่งครับสัมพันธ์กับปฏิสัมพันธ์นะครับว่าอะไร ลองอะไรเงี้ยนะครับ ยังไงก็ ก็ฝากดูก็แล้วกันแต่อันนี้เป็นเป็นเชิงคัมภีร์จริงๆซึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าต้องการถอดถอดความออกมาเพื่อเพื่อดูชั้นของการที่มันมันมันเป็นฐานของกันและกันขึ้นไปนะครับ เพียงแต่ว่า เรากำลังทำสิ่งที่มันมีอยู่แล้วออกมาให้ชัดเฉยๆหรือว่าเราเราจะหาอะไรที่เป็นคำตอบใหม่ๆอันนี้อันนี้ อันนี้ยัง ยังยังยังเป็นข้อสังเกตนะครับอย่างอื่นผมผมไม่คอมเมนต์กันแล้วกัน
เออท่านอาจารย์ท่านอาจารย์อุทัยอันอันอันไอเรื่องเรื่องเนี้ยนะก็นิสิตนิสิตก็อยากทำแต่ว่าถ้าใจถ้าใจผมจริงๆอะนะผมก็อยากแค่ศึกษา ศึกษาฌานศึกษาเรื่องฌานในการปฏิบัติวิปัสสนา
อืม
ภาวนาอะไรแค่นี้ก็พอแล้วคือไปศึกษาเรื่องฌานเลย
อ่า
ศึกษาเรื่องเรื่องฌานมันมีฌานถึงถึงฌานแปดนะนะ
ครับ
แล้วก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อศึกษาการปฏิบัติวิปัสสนาในทีมงานเถรวาทแล้วก็พอมาวัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คือเพื่อศึกษาฌานในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาเลยส่วนมันผลมันจะได้อะไรก็ก็เอาเท่านั้น
ทีนี้เป็นเป็นเป็นวิจัยเอกสารอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับไม่ไม่มีฐาน
ไม่รู้ว่าท่านท่าน ใช่ใช่ใช่เอาต้องวิจัยเอกสารอย่างเดียวเลยครับ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องเอาระหว่างฌานกับวิปัสสนาเพื่อบรรลุธรรมมันนี่มันมันมัน แต่ว่านิสิตอยากทำงี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเอาแบบแบบง่ายๆคือศึกษาฌานในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาฌานก็หมายถึงฌานตั้งแต่ปฐมปฐมฌานจนถึงถึงถึงฌานที่แปดนะนะ
อืมเข้าใจ อืม ไอ้ตัวนี้มันเป็นบาดฐานไปมันมันเป็นมันเป็นลำดับชั้นไปอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ฌานกับวิปัสสนา
อ่าฌาน ใช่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 
เออ ทีนี้พอเรามาหาความสัมพันธ์มันเลยจะงงไงว่าแบบเอ้ยมันสัมพันธ์ตอนไหนแล้วมันยังไงอะไรเงี้ยตั้งแต่
อืมคือ
step แรกยังไงอะไรเงี้ยผมเออมันมัน
จะยากมันจะยากเอ่อ
อืมใช่ตอนวิเคราะห์ตอนนั้นแหละ
ที่ทำ
เอออันนี้อันนี้ก็จะยากหน่อยเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเราศึกษาความสัมพันธ์มันมันมันเป็นการ เออเป็นการส่งต่อเนาะเป็นการส่งต่อจากปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานคราวนี้คราวนี้พอพอได้ฌานที่สี่หรือฌานฌานที่สี่เนี่ยนะครับมันจะเป็นฐานไปสู่วิปัสสนาภาวนาไหม
ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราในฐานะเป็นบาทฐานเอ่อของวิปัสสนาเพื่อเพื่อบรรลุธรรม อย่างนี้ไหมครับ
เวลาเรานึกถึงนึกถึงสัมพันธ์แปลว่ามันมันไขว้ไปไขว้มาคือมันเป็นบาดฐานมันมันมีความสัมพันธ์
หรือ อืม
ซึ่งกันและกันอ่ะในความหมายแบบนั้นแต่แบบนี้มันเหมือนเหมือนความสัมพันธ์แบบขาเดียวไงมันแบบก็เลยแบบมันสัมพันธ์ยังไงแบบมันก็เป็นเหมือนเป็นบาดฐานมากกว่าศึกษาฌานในฐานะเป็นบาดฐานของการ
อืม อ่า
ของวิปัสสนาเพื่อการบรรลุธรรมแบบนั้นมากกว่าถ้าถ้าจะแบบนี้นะ
ถ้า เออ
ศึกษาฌานในฐานะเป็นบาดฐานของการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อการบรรลุธรรมอะไรแบบนี้มันก็เหมือนที่อาจารย์ดรวิโรจน์พูดเมื่อกี้แหละว่าก็เน้นฌานอย่างเดียวไปเลยถ้าจะเอาฌานเป็นพระเอกไป
อืม
แต่แบบนี้ก็ ก็จะยากตรงที่แบบว่าไปไปดูว่ามันสัมพันธ์ตั้งแต่ ตอนไหนแล้วแล้วเลเวลของมันมันมันเหมือนกับศรัทธากับปัญญา มันสัมพันธ์กันแล้วสุดท้ายมันหายไปตอนไหน
ครับ เอ่อถ้าถ้าอย่างนั้นก็เป็นศึกษาฌานในฐานะเป็นบาทฐานของวิปัสสนาเพื่อความบรรลุธรรมเนาะ ถ้าอย่างนั้น
ท่านอาจารย์ดรวิโรจน์ว่าไงครับพอดีเห็นพอดีเห็นนิยาม
ถ้า วิโรจน์วิโรจน์ว่าไง
คือผมผมว่าเป็นเป็น
ศัพท์ว่ามีบาดฐานอยู่ด้วย
เป็นบาทฐานของการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาดีฝ่าคือเอากว้างๆปฏิบัติวิปัสสนาภาวนามันจะไปถึงว่าถ้าเกิดการบรรลุธรรมมันก็ต้องไปว่าถึงสี่ขั้นอีกพระโสดาบันสกทาคานาอนาคาพระอรหันต์ก็คือในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาน่ะถูกส่วนมันจะศึกษาฌานในฐานะเป็นบาทฐานของการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนานะแค่นี้ก็โอเคแหละเพราะว่า
ใช่ ใช่ ครับ
พอเพื่อการบรรลุธรรมเดี๋ยวมันต้องไปแยกอีกพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีซึ่งซึ่งซึ่งถ้าท่านมีความรู้ถึงมันก็โอเคถ้าท่านมีความรู้ไม่ถึงเนี่ยท่านจะเหนื่อยมากค้นหาข้อมูลยากพอสมควร
ใช่เออใช่ครับใช่
นะแต่ถ้าเกิดในการปฏิบัติวิปัสสนาอ่ะการปฏิบัติมันจะไปแค่ไหนก็เรื่องของมันมันเราค้นพบแค่ไหนมันก็ก็ก็เท่านั้นนะนะอาจจะเอา
เออ ถ้าอย่างนั้น
จริง
ประทีป
ถ้ายังถ้าถ้าอย่างนั้นอาจารย์ประทีปต้องไปเขียนคำจำกัดความคำนิยามศัพท์ว่าการบรรลุธรรมเนี่ยเอาแค่ไหนมันก็จะได้แคบแคบสำหรับอาจารย์ตัวนี้นะครับก็ไปเปลี่ยนแต่การบรรลุธรรมหมายถึงการ
อ่าอ่า
ไม่ต้องเอามรรคสีผลสีอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นแค่การบรรลุธรรมหมายถึงการเห็นแจ้งใน เอ่อใน ในไตรลักษณ์อะไรอะไรเนี่ยเอาแค่นั้นพอ นะครับ ก็ก็ถ้าเกิดจะเอานะครับอาจารย์ถ้าจะเอาบรรลุธรรมด้วยก็ไปเขียนคำจำกัดความ นะครับ เออ เอาชื่อชื่อนี้ไหมครับอาจารย์วิโรจน์คือศึกษาฌาน
เออ เออถามถามท่านประทีปว่าศึก ศึกษาฌานในฐานะเป็นบาทฐานของการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนานะแค่นี้นะกับอันที่สองคือเออศึกษาฌานในฐานะเป็นบาทฐานของวิปัสสนาเพื่อบรรลุธรรมท่านจะเอาอันไหน
ครับ อ่าออนแรกก็ได้ครับ
เป็นบาทฐานของการปฏิบัติด้วยนะเป็นบาทฐานของการปฏิบัตินะวิปัสสนาภาวนานะ
ครับครับอย่างนั้นก็ได้
อ่าเป็นบาทฐาน ของการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา เอออย่างเงี้ยมันจะง่ายท่านปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาแล้วก็เพื่อบรรลุธรรมก็ไม่ต้องส่วนว่ามันมันจะบรรลุธรรมไปถึงไหนถ้าท่านมีข้อมูลท่านเขียนท่านไม่มีข้อมูลก็ไม่ต้องเขียนแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าเพื่อการบรรลุธรรมอันนี้เอาอันนี้มันรัดคอท่านแหละ ท่านต้องต้องไปหาว่ามันมันมันไปมัน มันไปการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยโดยใช้ฌานเนี่ยมันมีไหมในคัมภีร์มันมีไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านของข้อมูลถ้าท่านไม่ ไม่มีข้อมูลอยู่ในมือพระไตรปิฎกอัฏฐาฎีกาโอ้มันมีท่านอาจารย์มันมีอยู่ตรงนู้นตรงนี้กันนะ ท่านเอาเป็นกลางๆดีฝ่าท่านจะสบายนะไม่งั้นท่านจะลำบากนะท่านนะท่านประทีปนะโอเคไหม
ครับครับ
อ่าท่านอุทัยโอเคไหม
ครับครับผม
เอออันนี้อันนี้เออมันจะไม่ไม่ยากเพราะศึกษาเรื่องฌานนี่ เออศึกษาเรื่องฌานมันส่วนมันจะเป็นบาทของการปฏิบัตินาภาวนาไงก็ก็ว่างไปตามนั่นนะนะ โอเคไหมท่านประทีป
ครับครับ
อ่าโอเคโอเค
ก็
ภาษาอังกฤษ
ก็เดิน ก็เดินตามท่านที่ปรึกษาเนาะ
ครับ
อาจารย์วิโรจน์อาจารย์วิโรจน์ว่าไงก็
ภาษาอังกฤษเขียนใหม่อาจารย์
อ๋อภาษาอังกฤษเดี๋ยวคอยอาจารย์ชัยชาญครับพอเดี๋ยวอาจารย์เขียนบทคัดย่อก็
อ่าไม่ไม่ท่านทำภาษาไทยนิ่งแล้วก็มาให้ผมดูแล้วก็ทำเดี๋ยวเอามาให้ผมดูแล้วก็ทำต่อสองสามเลยนะ
ครับ
เอางั้นนะท่านท่านท่านอุทัยนะ
ครับผม
อ่าโอเคโอเคโอเค
อันนี้อันนี้พวกขอบเขตก็ไม่มีปัญหานะเพราะอาจารย์แค่ศึกษาใน เอกสารอย่างเดียวเนาะ ในเอกสารเฉพาะในเอกสารไม่ต้องเพียงอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็มีอย่างเดียว
พยายามสับเปลี่ยนใหม่
เอ่อนิยามศัพท์ก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้อาจารย์ก็เปลี่ยน
นิยามนิยามศัพท์ตัดออกไปเลยตัดออกไปเลย
ลบลบออก ความสัมพันธ์เนี่ยก็ตัดออกอาจารย์สนับสนุนอะไรเงี้ยนะตัดออกก็ก็ตัดออกไป
ครับ
นะครับบาดฐานสติปัฏฐานอะไรเงี้ยแล้วแต่อันนี้อันนี้มันอยู่ในอารมณ์ของวิปัสสนาอยู่แล้วไม่เป็นไร
ครับ
เอาแค่เอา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 แค่คำว่าฌานเอาแค่แค่คำว่าวิปัสสนาภาวนา เอาเอาชื่อเรื่องอ่ะเอาชื่อเรื่องมามามาตั้งเป็น เอามาตั้งเอาเอามาแยกเป็นเป็นเป็นนิยามศัพท์อ่ะ อ่าโอเคอาจารย์ธานีโอเคแล้วอันนี้นะ
ครับผม อ่าเรียบร้อยนะอาจารย์อาจารย์ประทีป
อ่า
ครับครับ
ถามได้นะแต่ละท่านที่ถามอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ถ้าอยากถามก็ก็ถามได้นะครับในประเด็นอื่นๆที่ ที่ที่ไม่ได้คอมเมนต์ แต่จริงๆก็ปรับไปตามชื่อนั่นแหละทั้งวัตถุประสงค์ก็ดีนิยามศัพท์ก็ดีครับคำถามการวิจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ